โอ้มาแล้วมเข้มาเด้มาดเอตวางเป็นแท่นี่่สอ้สบายแล้วรุผขึ้นเคร่นต์เนเยนบสบายให้นอ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีและก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ประสบความสุขคนเด้อน้องพี่น้องเอ้ยปพาโตเกียวเข่าเบิรให้นึงพี่น้องเอ้ยจนให้พวกใหญ่เนาะปัดฝนไปเชงคือมาตกแบบนี้ไงน่พี่น้องเอ้ยเนา้อไงโอ้มาไล้ไหมขึ้นมาเด้ขึ้นมาโน่อเออโตชฉากเป็นแท้นี่ ปกาต้มพงในพี่น้องเข่านะว่าชีเป็นคนเข่าเนาะมาหนีนะว่าสีคนเขาได้บัดฝนผัดตกเนาะบ่าคืนบม่ได้ฝ่นพี่น้องว่าฝนสิโตกห้ามน้องไงว่าตัวเฮ็ดจังไรบัดนี่ว่าสีนะว่าสีแกเข้าแลยมาหนีเนาะเอาไปมาเพราะว่าบ่ได้ขนซ้ำพี่น้องเลย

โอ้ยน้องพ่อพี่น้องคุณบุคคลบ่ฝันน้องเนยสิจากฝนอยู่น่าจังไหนก็บ่สบายเห็นน้องพ่อพี่น้องมึงแม่พุณเราไทยกันน้าพุ่นกลับขึ้นมาแบบบุมมี่อย่างเนี่ยพี่น้องเลยพุ่นเนาะยังเกลียวกึบอยู่ ป่ะตุ๊กเห็ดกันได้ยังนี่เนาะขึ้นมาขึ้นมาตรงกมาขึ้นมาโอ้แห้งนี้นี่พี่น้องมาจ้ะแม่ป่ะ มันมันเป็นมาต้องหย,ย,ยอกเลยพี่น้องเอ้ยนี่เน,นะาะให้หูเข่าเลยบอ่อนี่เนาะฮู้ทำเข่าหน้าคนณมุมเง่ายว่าเชเอาเข่าขึ้นมากกับบ่ได้ขึ้นมาแล้วพี่น้องทำเป็นได้นี่มาเลยมาเลยอะต่อ จนเปียกเลยเนาะเข่างันเกี่ยวเข่างันผลห้ากองเข่าหน้าให้คักเนาะกองเข่าวุ๊กไงหนึ่งพี่น้องกองเข่าวุ๊กไงหนึ่งกับผลตกห้าเลยปลาเต้บนหนาวบ่เย็นเลยแต่สีห้อนเถอะเนา เย็นบสบายเนาะขึ้นมาได้ไหมพุ่นเนาะพุ่นบจูจิตนาขึ้นมาเอาน้ำพี่นอ้องขึ้นมาเอาน้ำมาเสียตงเอาไปให้ขาเจ้าวันนี้ได้เนาะัดฝนตกก่อนก็ได้นะอยู่เครื่องเคียงก็ได้โปเปียกคือว่มามันสิบโปรต้แห้งเนาะพุ่นโ,โต๊ะ นาวบ่อัไนี่ว่าเอ้าเขาขึ้นมาไม่ได้ขึ้นทับมันบ่ฮะเศ้าเลยเศร้ากับเบืองนี้เฮงแี่้ําเมืองนี้โอ้ดีแล้ว โอ้พี่น้องเลยเนาะให้จังได้บันนี้บ่าสิบ่้านิคนบ่ไน้ดคนได้บันนี้เนาะไปใชนะเมืงกนเมืงกนเมืงกนยันมามันแดดมาอีกฝนตกแล้วบันแดดแด้วเขามันสบายได้สิบอกให้ได้ อีไรเอามาตชิขึนมาน้าให้เจ้าได้ดีนี่นะมาสชิขึนมาน้าให้ได้ดีนะโอ้แขงเป็นแท่น่บ่ารชิได้คนเข้าบ่ได้คนบ่ได้คนเข้าขได้บัตรนี่ หมื่นพูด้นเนาะเออไปเด้ไปเ,เปียกเลยพี่รองไอ้เพิ่นเนะเาะปตุถือว่าแห้งเติบหนึ่งพี่รองเลยเห็ดจังไรบันเกี่ยวเขบวาบ่ มาข้ามสิเกี่ยวเขาบ่สีเขียวดิเนาะคน,นะคนมาได้คนนี่เนาะอือมีแต่สิเกี่ยวเนะาะเฮ้พี่น้องเลยมนเดกะว่าสิมัดเข่าได้กับคุณแต่ว่าอันทั้งมัดทั้งตัดนั่นนะ่ะคือตากฝนหมดเลยพุ่นแหละพังเบิง่งมือ่อื่นพี่น้องมือ่อื่นพุ่นแหละสิได้อ่าพากันคุนเนาะอ่าแต่ว่า ตั้งเห็ดใส่ดิมึงเนี่ยพี่น้องเอ้ยน้อฝนก็ได้โอ้โเห็ดจังไดใบันนี้ก็ได้เน้อโอเคโอเคพี่น้องเดี๋ยวสิลงไปาทางใต้ล่างก่อนบันนี้ก็ได้เนอ้อโอเคพี่น้องเลยก็ลงมาทางใต้ล่างแล้วบันนี้ก็ได้เ,เดี๋ยวสิพากันลงไปเกี่ยวเขาโตตะกี้ว่าสิคนเข้าได้พี่น้องทั้งบัจจิตกับทั้งน,น้นองชายก็คือสีบัวได้เกี่ยวเขาว่า แต่ว่าพ่อก็เป็นแบบนี้แหละลงไปเขี่ยวอ่าลงไปเขี่ยวเขาต่อคือต้องได้เอาน่าจักลงไปตัดอีกีหน่อยเลยอ่าเพราะว่ามือมันแหลกที่ดอกมือนี่คือได้เนาะอ่ามือนี่ตกอยู่มือนี่อ่ามือนี่มาโต๊ะมือนี่ก็มีแต่ว่าสีอ่าตัดอย่างเดียวมือนี่เนาะชิลเล่อโบราณชิลเล่ออยู่บ่มือนี่มึงสองคนเพิ่นได้พี่น้องเลยเมย์พักกินได้กะทั้งชาวอ่ามีหน้าเพิ่นทั้งน้องมีหน้าอ่าเป็นคน อ่าเกี่ยวให้นี่เนาะสิแดีวให้หนึ่งเลยป้าโตนี่เลยพี่น้องถือว่าเห็ดเป็นเห็ดเป็นพรอนเห็ดเป็นพรอนพี่น้องเไยอันนี้น,เนะเนาะโอ้ยวาแหงคักได,ได้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าแหงคักแหงแน่แล้วนี่ก็ได้บัดบัดเห็ดจนเปียกบัดน,นี้ก็ได้ใครในแต่โบจิตขึ้นมาเอาน้ำโอ้โชคดีโบเปียก เดี๋ยวสิบาบ์บอจเฮ็ดเนีงมูแข่งข้าแข่งพลบาตัวเองวัดนางไทยคลิปเพิ่งเสียงอยู่หมดแล้นเหรอไม่จังชันในพี่น้องเนาะโอ้ด้โด้วยเขาต้องสบายดีเด้อสบายดีสบายดีโอเคมาขำเพิ่นเนามาขำสบายดีโอเคน้องผี่น้องอันนี้กะฮะ มื่นมาอีกแล้วมือใหม่อีกแล้วอันนี้ก็เปียกแล้วนี่กาเออสบายดีเออมากล้วยอันนี้ว่าขึ้นเทียงนะขึ้นเทียง <c oughs> ทั้งมะกกล้วยทั้งน้ำมันและผุน่นน้ำกับยูือพ่นเด้อเปียกบดนอกพ่นเปียกบดนอกพ่นอ๋อแตกสัตว์เลยเป็นพ่อนคือเก้าพี่น, 9, น,น้อง Tôi xì vào mà nè Nà mùm nà mau Thứ giọt lại uh, atat, atat đồng, atat, atat oh, Ở tay tắt cứ cao vì đồng tay tắt cứ cao Ô bộ nó, bộ khứt vào mình thích tốt Thì đồng ơi, phùn cái này mang nè nó uh, À Đi khẩu cũng nó ra lè đi lè vì đồng bộ Tại bên này chỉ để để phụ nó để leo bạn đi cái này tôi nó ừ. à là cuối kia nó nè nữa kia khẩu con thì nong ơi thằng mình đi cái này nó bông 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 tập con con Thank okay. ตัดเลยบ่ะคำเพิ่งกัเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นพรอนพี่น้องเลยเฮ็ดเป็นพรอนเอาเนาะนี่เดิเฮ็ดเป็นพรอนเนาะเวลามัมกันสบายพี่น้องเลยนี่เนียถ่ายอยู่เนาะน ก็ไป,ไปแล้วเนาะตลังเกียวเขว้าดีๆพอแล้วกับชิลง็กมากเกี่ยวขึ้นกันนะพ่อพี่น้องโอ้ยเรวาวะตั้งใจว่าชีาได้นะคนเข่าเมื่อนนี้ระบาดมาได้ขนซ้ำ

เงีนบมสบายเห็นเนาะเาะิาสกีกยวแคลนคน่ด้จรด้วยเอาเลยบท่ทีทีเขามาเกี่ยหนานน่มาเกี่ยหนาหนิปอยใหนะใช่ปยให้ทางมาข้ามเพลนมาตัดราตุนว่ามันเปลี่ยนนะมันอยากติดเต่กกะยะมันปอยตัดเนานะ ปิสีประมาณนี้พี่น้องป้าผลปก็ได้เนาะสร้างเป็นตกกระตกงามนี่โอ้ย kiều bớt kiều bớt đi, giảm xuống mà. Nè กเที่ยวี่รอบเลยเพราวมือนี่ยแ่้ไเยเดี่อันนี้พัูชื่อด็กี่เลยพันยอย่บริเวณฝนมาพยฝนเนาะกไปมาไเด็กเดากเดียวเลยิ้่องว่าแเด็ดบริเวณาเนาะอดนแ้

บ่ไม่ใช่ผลต้องหำอีกบ่บ่ตัรถบ่ถาไม่นี้ไ่ได้คนมานี่เนาะเออโดยโดเออสบายดีกอนสบายดีเอคก็ต้องห้งเติมเนาะเฮงมวยง่ายี่หกแร่แ้วบันฮนเห็นบ่แร่แรวบันมั่งอยู่บ่พูดดีแ้วแ้วนี่เมื่อบ่แนี่เมื่อเนาะ่ไดแล้เนาะ Bỏ ừ, đây là xe này cứ mười đi đi Nhà mình khăm mà Ồ, để lẽ ở phía ấy lẽ là bà đi Ừ, Thằng ừ, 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 cái thì nó À, Ô ก็โบกขึ้นไปขึ้นเั่นเลยเป็นมืกสบายยเนาะ แล้วปับเมนงามรงาอมโนมุดผุนมากเลยพี้องเอ้ยผุนเนาะนี่ผุนเนาะผุนโอ้โหเอาพี่องอ้เกี <pursue schemes> О, ่ยวไปเกี่ยวไปสิเนาะไปบ่ กระดังเจ้าพี่น้องด้ยบรรยากาศบรรยากาศ,รรากาศตอนฝนตกแล้ว ตกเนาะเฮงดีเนาะพี่น้องเนาะโอเคแต่เนาะพี่น้องคือสี่อ่าประมาณนี้แหละทางบุรีรัมย์ก็คือใชดได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะใชดได้อ่าตั้งใจเกี่ยกข่ามเพราะว่ามันบุกคัดปัญใดพี่น้องเลยเพราะว่ามันเช่อว่าจะไหนมันเปื่อนมันเปียกน้ำแน่เห็นบ่ท่งนั้นก็นตกน้ำอีกแน่พี่น้องเลยฝนเพราะทั้งเชนโน่ฝนได้ทั้งสายมีนะดำคืออยู่หูตกอีกแล้ิกฝนเนาะอืม Ô, tầng này cái xíu, này cái xíu tăng chạy, à, chưa khảo con phi đông. Ui, nó ok, không, tăng sao mi na, chụp con hên nè. Vừa dán đi đi, ha. À. lại thưa này chứ bao một viên vô, chưa chứ bao bao lại này. Ôi, đi qua nữa. เออเอาเจ้าเก๋นี่แกจับกล้องเน่ยเนาะเอาเอาหนึ่งชองสามแอคชั่นโอ้ยน้องพ่อพี่ต้องไปจบคลิปกับบป็นเหมือนกันเอาโอเคเอาสบายดีพ่อแม่พี่น้องแน่เอ้ยเป็นแต่นี่เนาะไปสนับพ่อพี่น้องเลยคือสิประมาณนี้แหละพิ่พลาดประกาศใดทั้งบม่จิตเองกระกาบขอโทษขอให้นำ หล่ไล no er ่โนาะพ่อพ yes! ี like ่น้องให้เพิ่นจบกล้องเพิ่งว่าเพิ่นก็ว่ายังบ่สำนาญงบันไดเวอร์เซนเอาบ่เป็นยังพี่น้องเลยแต่ในกากราบขอโทษขอเพย์น้ำลายเยวอะที่คอยบอกเพิ่นไปแต่ละเทือนโนาะพ่อพี่น้องแต่สำหรับคลิปนี้เด้อโน้ตพ่อพี่น้องเอ้ยคิดแค่ประกันในกากราบขอโทษขอเพย์น้ำลายขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเต็มทีวัตถุขุนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะเด้วกับเป็นงกำลังใจให้นี่แหละคลิปหน้าเขอกันโน้ตพ่อพี่น้องสำรับคลิปนี้ขอรับพี่น้องนัก่อนขอกล่าวคข้ามาสบายดีสบายดีีเด้้อออนนะพพ่่ง